นะอย่างไอไอไอธนาพรอย่างนี้ครับนะ ไอธนาพรศรียากูลอย่างนี้ครับเห็นไหมครับแล้วเป็นไงครับมึงหมาไม่ทุกวันหนึ่งมึงเชียร์นักเชียร์หนาครับเป็นไง <laughs> เห็นไหมสัญญาไม่มีครับไม่มีสัญญาสัญญา M A M นะครับ M O A ครับ นะ M O A นะเห็นไหมยังไอ้ส้มเน่ามึงสัญญาอะไรกันล่ะครับมึงได้แค่นี้เลยสัญญาครับ บอกว่าแก้นะครับนะให้มาเป็นรัฐบาลเพื่อแก้รัฐธรรมนูญ <laughs> แล้วมันยุบสภาหนีหนีแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ยังไงครับ นะ เห็นหรือยังครับ มึงทำสัญญาได้แค่นี้เหรอมึงผูกมัดเขาได้แค่นี้เหรอครับทำกันเป็นแทบเป็นแทบตายครับ นะมันได้สมประโยชน์มันมันก็ไปดิครับสี่พันล้านกูก็ได้แล้ว <laughs> เออมันก็อ้างบอกว่าแข่งรถแต่จริงไม่ใช่หรอกครับมันไปแบกเงินแดกครับ คณะรัฐมนตรีไม่ใช่เฉพาะพรรคมันพรรคเดียวนะพี่น้องนะต้องเข้าใจนะ ประชุมมติคณะรัฐมนตรีในการที่จะอนุมัติงบต่างๆครับมันไม่ใช่เฉพาะพรรคมันพรรคเดียว นะมันมีหลายพรรคนะครับอย่างผมเป็นรัฐมนตรีพรรคอื่นผมก็ต้องโอ้ยไม่ได้ นะครับไม่ได้ถ้ามันไม่แบ่งกันแดกเนี่ยมันจะได้ยังไงพี่น้องสงสัยไหม ผมสงสัยนะว่าไปแบ่งกันแดกเอาไปซื้อเสียงนะ <laughs> เห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะมันเป็นไปได้ยังคณะรัฐมนตรีถ้ามันเป็นไปพรรคเดียวเนี่ยผมผมเชื่อนะครับนะว่ามันเนี่ยต้องเอาไปแข่งรถอย่างเดียวครับแต่นี่มันไม่ใช่ครับ มันก็อ้างนะครับเป็นการอ้างทางออกครับว่าเออนะครับไปแข่งรถดีกว่าครับเพราะว่ามันมีอดีตทำมาแล้วตั้งแต่สมัยประยุทธ์มาแล้วเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ที่จริงบุรีรัมย์ไม่ได้อะไรครับก็ได้อยู่ครอบครัวเดียวตระกูลเดียวครับ นะได้อยู่ครอบครัวเดียวตระกูลเดียวครับ นะหัวละสาม สามพันครับห้าพันครับไม่มีปัญหากับเบญจมิตรจ่ายไงจะมีปัญหายังไงล่ะครับไม่กระจอกครับ ผมถึงบอกว่าพี่น้องนะครับครั้งนี้ ชาติจะ อยู่ได้อยู่ไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับพี่น้องนะถ้ามีการเลือกตั้งนะเราต้องช่วยกันครับ อย่างน้อยๆครับเราก็นะครับดูอดีตย้อนอดีตครับ ก็ดูพฤติกรรมของนะครับพ่อไอ้หนูนะครับชวรัตน์ชาญวีรกุลครับมันยังหักสมัครไปเลยครับไอ้เนวินกับไอ้ ชวรัตน์ชาญวีรกุลครับหักสมัครสุนทรเวชครับ นะไปนู่นไปไปจับมือกับอ่านะครับอภิสิทธิ์เห็นหรือยังครับนะตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร นะครับนะตั้งรัฐบาลในค่ายทหารถึงมีคนบาดเจ็บมีประชาชนไปคัดค้านไปประท้วงครับ ไม่ได้อย่างนี้มึงแพ้เลือกตั้งแล้วมาเป็นได้ยังไงครับมันฆ่าเลยครับ สุเทพเทือกกับอภิสิทธิ์มันฆ่าเลยกลางเมืองหลวงเลยครับ ใครสั่งกูไม่รู้แหละแต่มึงเป็นรัฐบาลไงมึงไม่ฆ่าหมาตัวไหนมันจะฆ่าครับประชาชนกลางเมืองหลวงครับ และคดีก็เงียบไปครับพี่น้องนะอย่านะครับอย่าปล่อยให้มันหลุดเข้ามาพวกโง่ๆอย่างนี้ครับอย่านะครับนะนักการเมืองนี้อย่าให้มันหลุดเข้ามา นะครับนะเพราะว่า มันน่าเชื่อถือตรงไหนล่ะครับภูมิใจไทยครับผมถามหน่อย นะมันอยู่กับประยุทธ์มาเนี่ยครับมันสมรู้ร่วมคิดมาตั้งแต่เบญจมิตรถ่ายรูปหลุดมาตั้งแต่โน่นแหละครับ ตั้งแต่อภิรัตน์นะครับพงสมพงษ์นะครับเป็นคนของใครอภิรัตน์พงสมพงษ์ครับ มันล่อนจ้อนหมดแล้วครับมันเป็นคนของใครแล้วไปถ่ายรูปกับบอกว่านะครับโอ้ยไม่สนิท <laughs> ไม่สนิทนะครับเราถึงว่าล่ะครับมันใหญ่มันยิงคนเสื้อแดงเป็นว่าเล่นเลยครับนะไออภิรัตน์คงสมพงษ์เนี่ยครับไอเหี้ยตัวนี้นะพี่น้องต้องรู้นะสันดานคนพวกนี้ครับ นะมึงเส้นใหญ่ขนาดไหนครับนะ มึงเส้นใหญ่กับ ขนาดไหนมึงก็สู้ประชาชนไม่ได้หรอกครับถึงวันหนึ่งเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวถ้าประชาชนปึ๊บในวันเดียวกันน่ะพวกมึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ครับ ทรัพย์สินที่มึงโกงประชาชนน่ะตั้งแต่เกิดนะครอบครัวมึงนะครับไปหมดไม่เหลือครับ นะเห็นไหมมันถึงใหญ่ครับเพราะว่าเบญจมิตรอยู่เบื้องหลังมันครับ รัฐบาลนี้ควบคุมโดยนะครับเบญจมิตรสภา เขาก็เอาไปหมดแล้วครับนะ เห็นไหมครับแก้กฎหมายมันจะแก้ได้ยังไงครับเพราะว่าแก้เพื่อไทยเขาให้แก้ครับหนึ่งควบคุมนะครับต้องจำกัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญตัวนี้หนักเลยครับ นะสวต้องมาจากการเลือกตั้งอย่างนี้ครับ นะเพื่อไทยเขาเสนออย่างนี้ครับจตุรนต์สายแสงอย่างนี้ครับ นะ <laughs> เห็นไหมเขาเสนอแบบนี้นะแล้วมันจะแก้ได้ยังไงล่ะครับ ลดอำนาจสวครับ นะสวเนี่ยมึงอย่ามานะครับนะ ถ้ารัฐธรรมนูญผ่านมึงต้องจบไปเลยนะถ้าผ่านวาระสามเนี่ยมึงต้องตกไปมันก็อยากจะอยู่สิครับนะมันเพิ่งมาได้ปีกว่ามันอยากอยู่อีกสี่ปีนะครับไปตัดอำนาจมันไปพูดง่ายกับการแก้กฎหมายนะครับเพื่อ <laughs> เพื่อล้มตัวเองมันมีที่ไหนในโลกครับท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังครับนะนี่คือสิ่งที่ ใครหลอกใครครับผมถึงถามว่าใครหลอกใคร นะแล้วนะครับสัญญาอย่างนี้คนโง่เท่านั้นแหละครับที่ไปทำนะ ไอ้ธนาธร <laughs> เออไอ้ปิยบุตร อีอีอีนะครับนะอีอะไรล่ะครับนะอีอีไหมอีไอนะครับ นะอีอีช่อ เออ <laughs> อีช่อว่าไงอีช่อนะครับอีเจี๊ยบ นะเป็นไงพวกมึง คนโง่เท่านั้นแหละครับที่ไปทำสัญญาแบบนี้ครับ นะเห็นได้ยังครับ ไปเซ็นเช็คเปล่าให้เขาครับท่านผู้ชมไปเขียนไปนะครับเช็คเปล่าให้เขาเลยเอามึงทำ นะ <laughs> กูจะควบคุมมึงครับนะมึงจะมาควบคุมกูได้ยังไงล่ะเออ มึงจะไม่ควบคุมสวได้ยังไงครับ มึงไม่รู้สันดานพวกนี้เหรอครับว่ามันทำอะไรไว้นะครับสิบปีที่แล้วมันแก้ไหมมันขยับไหมมึงไม่ดูเลยไอ้ส้มเน่ามึงก็เป็นฝ่ายค้านมาตลอด นะมึงเป็นฝ่ายค้านมาตลอด มึงไม่รู้เหรอสิบปีที่แล้วนะมึงได้เกิดมาเป็น นะครับพรรคการเมืองนะครับนะอนาคตใหม่ขนาดนั้นมึงไม่รู้เหลือสันดานพวกมันมันไม่แก้ ยังไงมันก็ไม่แก้ให้พวกมึงครับมันจะแก้ได้ยังไงล่ะครับเบญจมิตรห้ามครับซื้อไว้แล้วรัฐธรรมนูญเบญจมิตรนะครับนะเบญจมิตรสวนจือนะครับนะเห็นไหมเขามาตั้งสำนักงานที่บินแบงค์ที่ตึกซิโนไทยครับนะ <coughs> เป็นการการันตีแล้วครับว่าต่อไปนี้เรานะครับ ผมยืมคำพูดของบิ๊กโจ๊กนะครับว่าตำรวจครับดูสิครับ ตำรวจครับเป็นนะเป็นแก๊งใหญ่ที่สุดนะครับสแกมเมอร์ครับ นะเห็นหรือยังครับน้องชายราชเลขาเป็นไงล่ะครับ มันจะให้ใครมาเป็นนายกได้นะครับมันก็สั่งเดี๋ยวห้าต่อสี่หน่อยเว้ยห้าต่อสี่หน่อยเดี๋ยวมันจะจัดการน้องกูนะน้องกูโกงเยอะนะครับนะเก็บสวยไม่รู้เท่าไหร่ครับนู่นหนีไปอยู่อังกฤษด้วยครับมีคฤหาสน์ราคาเป็นสามสี่พันล้านน่ะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะน้องราชเลขานะ <laughs> มึงระวังนะสักวันหนึ่งนะมึงหัวทิ่มแน่นอนครับไอ้ไอ้ราชเลขาคนนี้ครับนะมึงอย่ามาพลาดครับเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของประชาชนครับ นะโอ้โหครับนะเห็นไหมณัฐพรโตประยูรครับบอกว่านายพลเถอะไอ้ตัวนี้แหละครับนะน้องมันเป็นผบตรครับ นะเห็นน้องมันน่ะเป็นไอ้ไอ้ต่อไงครับไอ้ต่อ <laughs> ไอ้ต่อนะครับต่อจากไอ้จักรทิพย์ดมจินดาไอ้นั่นก็ไม่ธรรมดานะจักรทิพย์นะไม่ธรรมดาครับตัวนั้นทางนั้นเลยครับอธิบดีกรมตำรวจอ่ะ นะแต่เสรีนาเกมันก็ด่าอยู่นะมันก็ด่าไอ้ ไอ้ต่ออยู่นะครับมันจะทำอะไรมันทำหาอะไรเป็นเหรอครับ นะมันก็เก็บสวยอย่างเดียวสิครับนะแถมโอนเงินเข้าบัญชีเมียอีกต่างหากนะครับมูมามครับ นะเห็นไหมบิ๊กโจ๊กก็ลูกน้องครับลูกน้องทำเหมือนกัน นะครับนะทำเหมือนกันนะบิ๊กโจ๊กก็รับสารภาพว่าทำแต่ทำไมน่ะมาโดนเฉพาะเขา นะครับนะไอ้บิ๊กต่อทำไมไม่ไอ้ต่อศักดิ์มันทำไมไม่ไม่โดนล่ะ นะเพราะว่ามันมีพี่ชายเป็นราชเลขาไงมันถึงไม่โดนครับสองร้อยคนครับตอนนี้สอบกันอยู่ครับนะใครจะมาเป็นรัฐบาลได้ล่ะครับเพื่อไทยเข้ามามันก็หาเรื่องไว้ห้าต่อสี่ให้หน่อยเว้ยห้าต่อสี่ให้หน่อย <laughs> อ่านี่คือนะครับนะอ่าอ่าต่อศักดิ์ตองแปดครับนะเห็นหรือยังครับตองแปดนะต่อต่อศักดิ์เห็นหรือยังครับนะโอ้โหมันใกล้เข้าไปทุกทีทุกทีนะระวังนะครับนะคนที่อยู่สูงๆนะระวังระวังนะครับนะ <laughs> ลื่นบันไดนะครับหัวทิ่มเองนะเหมือนกับอ่าเหมือนอนุทินครับท่านผู้ชมเห็นหรือยังครับ สัญญามันจะเป็นสัญญาได้ยังไงครับสัญญากับโจรครับมึงเอาดาบให้เขาแล้วนะแล้วแต่เขาจะไปทำอะไรครับ นะมึงอย่างโง่เองครับยังมาอวดควรบอกว่านะครับขอขอสองร้อยห้าสิบเสียงครับดูสิครับนะขอสองร้อยห้าสิบนะ มันเอาครึ่งหนึ่งของสภาเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเสียงนะจะทำยังไงล่ะพี่น้องครับมันขอแล้วครับ <laughs> พี่น้องจะให้มันไหมล่ะครับ นะให้คนโง่ๆอย่างนี้เข้าไปนี่เละครับเละตุ้มเป๊ะโอ้โหนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศไทยมีจริง ถ้าได้พิธาเข้าไปเละตุ้มเป๊ะเข้าประเทศไทยไม่เหลืออะไรครับ ไม่เหลือนะถ้าได้พิธาไปเป็นนายกนะครับเละกว่าอนุทินอีกครับ นะ <laughs> โอ้โหครับเป็นไงครับนะพวกติ่งส้มเน่าเป็นไงบ้างครับตอนนี้อายครับไปที่ไหนก็อายครับนะติ่งส้มเน่าครับไม่ห้าวเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับไปที่ไหนก็โหครับนะพวกอินฟูนะอะไรต่างๆทุกวันเนี่ยหมาเลยครับนะมึงไปคุยกับใครได้เหรอครับมึงเลือกคนโง่เข้าไปครับ มึงเลือกคนโง่เข้าไปอย่างนั้นนะครับมันก็แปลว่ามึงเนี่ยยิ่งโง่กว่าเขามึงเสือกไปเลือกเขาครับ นะ <laughs>